ขณะนี้ก็สองโมงเช้าทางสวีเดนเนาะจ้ะสองโมงเช้า บรรยากาศสดใส ท้องฟ้าสว่างพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย รับอากาศแบบบริสุทธิ์เนาะจ้ะเนาะ เริ่มสว่างแล้วพี่น้องช่วงนี้ แต่หนาวอยู่เด้อจ้ะ มื้อนี้มีแดดนำ ทางนี้แม่ต่ายไปโรงเรียน โอ้ยแดดส่องมาพี่น้อง งามคัก โอ้ย <coughs> คงสิบ่เห็นแล้วเนาะบัดนี้ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยเจอกันเด้อ ไปเรียนก่อนจ้า โอ้ยพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับทำช่อง Mamma Evelina สวัสดีครับ
หืม สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนท่านผู้ชม มาเด้อจ้ากินข้าว เอ้าบ่ได้เอานั่นมานำบ่
สวัสดีค่ะ
กรรไกรเป็นหยังดอก
Vad är det här, mamma?
Korv, surkorv.
En surkorv.
อืม ฮอทดอกเปรี้ยวลูกใส่
Hotdog.
อืมไส้กรอกอีสานฮอทดอกเปรี้ยว ลูกถามว่าอิหยัง ไส้กรอกอีสานตำแครอทมาจ้า แล้วก็ข้าวแล้วก็หยังเกาะอันนี้นะโอ้ยไส้กรอกอีสาน ข้าวเอ่อ ข้าวไทยเฮานี่ล่ะแต่เป็นข้าวดำเนาะจ้ะ กินจ้ะพี่น้อง
Yeah.
แล้วก็แท่งปาก เป็นค่ะพี่น้อง เล่นกันยังทันแล้ว
Mamma,
อืม
var är Lena?
Under bordet.
Är med bordet?
Mm.
How about?
แม่มีมาแม่ลีน่าไปใช้โอ้ยเขาห่อน
Det.
ลีน่าเอิบลีน่าเอิบ
Lena upp. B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 
กินดีๆลูก
B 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 B.
อืม
Mm. Mm. Vad där?
Surkorv.
Vad är där?
Jag vet inte.
I Melvin. Hoa, hoa. Det också. Nej, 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 nej.
มื้ออื่นแม่ต่ายจะไปจะไปเรียนนอกสถานที่มื้ออื่นจะไปโรงเรียนนั่นยิมโนเซียมโรงเรียนมอน่ะพี่น้องเขาเรียกหยังเนาะบ้านเฮามัธยมบ่โอ้ยเนาะ
Mm.
แอปตั้งรู้แล้วสอนไม่กับมี่มาแปลวไม่ค่อยเก่งเขาเด้กินขนมปังมาแล้วเด้ช่วงบ่ายอนุบาลเขาใจกินขนมปังเผ็ดได้บัดนี้โอ้โทษได้จ้ะทั้งน้ำมูกน้ำตาบัดนี้
Ja.
จากนั้นจาก็จะไปเรียนครับไปเจอครูแน่อย่างเสีย แล้วก็ไป เบิ่งการซอยเด็กน้อยอัน เขาโรงเรียนม่ออย่างสีน้ำเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเผ็ดแท้
Mamma,
อ๋อ
titta där nere.
อืม แม่กินเขาแล้ว
Mamma,
อืม
kan jag den?
ซิดเนี่ยลูก
Jag har se.
อืม
Mamma, jag har se.
ไม่มีนอไปอีกไหมลูก เผ็ด
Kan jag se? ไปก่อน
อืม จมซะจมให้ห้องซะแบบนี้ บ่น้ำลูก Vill du ha mer fisk? Nej, annars får du dricka vatten där ลูก
Ja. Ja.
อ๋อแม่ก็จะเสร็จแล้วแล้วแล้วแม่เนี่ย จังหน่อยเสียวลูกอาบน้ำพี่น้อง
Mamma.
ไม่ตายไปแล้วพี่น้องคะ จังหน่อยก็กลับแล้วไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
Bye bye.